ครับ สำหรับพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์นี้นะครับก็ มีหน้าตักสูง3นิ้วนะครับ และความสูงของพระ ก็ มีความสูง9นิ้วนะครับ ผมก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ลักษณะของพระเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูจาก ข้างหน้าก่อนเลยนะครับ เริ่มจากข้างหน้าตรงนี้นะครับ เขาก็จะสลัก คำว่าหลวงพ่อโสธรเอาไว้ข้างหน้านะครับ นี่ครับ หน้าตัก3นิ้วนะครับ ความสูง9นิ้ว ฐานล่างก็ โล่งนะครับ ไม่มีอะไรครับ เป็นฐานโล่ง มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะมีคำว่า สอเสือทอธงจุด2817นะครับ แล้วก็มี เขียนว่าชื่อวัดนะครับว่า วัดโสธร วราราม วรวิหารนะครับ เป็น หลวงพ่อโสธรรุ่น อัญเชิญขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง นะครับ249 ปี ขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงครบ249 ปีนะครับ พระองค์นี้ก็จัดสร้างขึ้น ใน ปีพ.ศ. 2562 นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ แต่ราคาก็ ที่เขาเล่นที่เขาอะไรกันนะครับ ก็มีราคา หลักพันหลักหมื่นอยู่นะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มา ปล่อยเช่าหรือ รับซื้ออะไรนะครับ แค่จะ มาทำคลิปเฉยๆครับ แค่อยากทำคลิปลง YouTube เฉยๆครับ ไม่ได้ต้องการจะมารับซื้อพระหรือว่าปล่อยเช่าพระนะครับ ไม่มีจุดประสงค์ตรงนั้นนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ อาจจะดูเคอะคะเคอะคะไปหน่อยนะครับ เพิ่งจะหัดทำครับ แล้วก็ เครื่องมืออุปกรณ์เราก็ ยังไม่ครบนะครับ อุปกรณ์อะไรก็ไม่มีนะครับ ใช้เพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับที่ถ่าย ก็เอาเวลา ว่างอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ถ่ายช่วงเวลาก่อนจะนอนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับหลังจากดูคลิปวิดีโอการรีวิวพระ ของผมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อยากจะมาขอคุยกับเพื่อนๆสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกันนะครับ จุดประสงค์ของผมในการทำคลิปรีวิวพระของผมนะครับ ผมก็ คือการได้ทำคลิป ลง YouTube นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่มีจุดประสงค์ร้ายใดๆนะครับ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อ อยากจะทำคลิปลง YouTube นะครับผม ถ้ามี ข้อมูลอะไรที่ผมพูดไปแล้วมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่เก่งเรื่องการทำคลิปทำอะไรนะครับ ผมก็ อาจจะดูเคอะๆค้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เพิ่งเริ่มหัดพูดหัดทำนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ เห็นผมดูผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะขอบใจมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ก็สำหรับ ใครที่กำลังทำช่อง YouTube แล้วก็หัดทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ เข้ามาดูคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ ก็ผมก็เพิ่งจะหัดทำเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เก่ง นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะหัดทำจริงๆนะครับ หัดพูดหัดอะไรก็เพิ่งจะหัด นะครับ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากครับ ผมก็คิดอยากทำก็ทำเลยนะครับ ก็ลงแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ อาจจะดูแบบ ภาพไม่สวยเหมือน กับที่ คนอื่นเขาทำนะครับแต่เราก็พยายามแล้วครับ ก็เต็มที่ครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของผมนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ทำคลิป ได้ดีขึ้นนะครับผม ผมก็จะได้ดูจุดบกพร่องของตัวเองว่าตรงไหนที่ควรแก้ไขนะครับ ผมก็จะได้เก็บเอาไปแก้ไขได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่มาดูผมนะครับ